ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนคลับทางช่องภูผาชาแนลนะคะ ค่ะมื้อนี้นะคะจะพาเดินทางไปติดตามแนวทางตัวเลขนะคะของคุณพ่อนะคะเซียนเอเฮค่ะ ซึ่ง เอฟ ซี แฟนคลับทางช่องก็เรียกร้องกันหลายนะคะ รอคอยกันหลายแห้งนะคะ อ่าพึ่งว่างสายจาก เอฟ ซี นะคะโทรมาตามว่าไปติดตามแนวทางตัวเลขของเซียนเอเฮให้แน่นะคะ อ่ามื้อนี้ก็กำลังเดินทางเด้อค่ะเด้อจังใดก็รอไปพบเจอกันอยู่ที่บ้านนะคะ คุณพ่อเซียนเอเฮได้เลยค่ะ ค่ะพ่อสวัสดีค่
สวัสดีครับพ่อครับ
อ่ะสวัสดีสวัสดี
ะ
ครับเอามาคือเก่าคือเดิมพ่อ
เออ
งวดใหม่บาดนี้สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
เออมันก็
โอ้ยมาเสียดายแต่พ่อเลขท้ายรถนั่นแหม่
โอ้ยก็ยังคนบ่มาบัดสุดท้ายยังบอกอยู่เนาะโอ้ยบ่แม่นกล้วยนั่น
เสียของรถ อันคุณพ่อเว้าเออคุ้ยผ้ารถ
กล้วยมันกินเฟี้ยงเห็นบ่นั่นกินยาทั้งรถนั่น
ครับ
กินบาดนี้เห็นไปคลองอันเสียกอยู่รถนั่น
ครับ
พุ่นกิ้งลงพุ่นบาดนี่
รถนะครับ
อืม
สลางใจอยู่
ผมกับท้ายให้ เอฟ ซี เบิ่งละพ่อเมื่อกี้นี่ตัวตรงคักเนาะท้ายแล้วครับเปิดคลิป
ท้ายแล้วบ่โอ้ ยตรงคักนี่ว่ะ
ออกเลขทะเบียนรถ
ศูนย์หกสามตรงๆ
แม่นแม่น
พ่อ
กันฝันเกี่ยวอีกงวดนี้ติเสียวอีกอยู่
ครับเอานั่นเป็นเรื่องแนวทางเนาะพ่อเอาเข้ามาเบิ่งงวดต่อไปเนาะพ่อเนาะ
อืม อืม ก็เอาสิ่งมันผ่านไปแล้วก็อยามันดอก
ครับเอาบ่เป็นหยังครับ
เอาไหม
อืม
งวดนี้รับรองว่าบ่ให้พลาดคำนวณเลยคักแล้วมีเวลาพร้อม
ค่ะ
สิให้ล่างไปสักก่อนงวดนี้
ค่ะพ่อให้ล่างไปก่อนเนาะ
อืม อืมให้ล่างไปก่อน
อ๋อ เอฟ ซี ผู้ใดรอแนวทางของคุณพ่อค่ะเอามือนี้ได้มาตามแล้วว่างขึ้นรถมา
อืม
เอฟ ซี ก็โทรมาหาพุ่นนี่พ่อว่าคือนั่นไปหาอีพ่อแท้ว่าซั่น
อืม เออกะยามมันผิดมันถูกเนาะเลขคำนวณมีออกมีเข้ามันของธรรมดา
ค่ะ
ก็มันได้หลุดออกไปแล้วจังซี่ติ
เข้าแม่นบ่พ่อ
พุ่นลาบาทนี่
โดนบ่พ่อ
รอ รอท้ายปี
โอ้มันจั่งสิพลาดแม่นบ่เนี่ย
แม่น
อื
ก็สิพลาดอีกสิโดนสิได้สิบกว่างวดอยู่ดอกเฮา
ม โดน โอ้เอา
อืมแต่ว่าบ่บอกดอกว่าสิพลาดงวดใดเขาก็บ่จักคือกัน
<laughs> แม่นอยู่ค่ะบ่มีผู้ใดรู้เนาะพ่อว่าสิหลุดงวดใดเนาะ
อืม อืม แต่ว่ามันก็สิมีพลาดอยู่
ค่ะ
จักสองสามเที่ยพุ่นละมันค่อยแล้วกันแต่ละปีก็ได้
อ่าโอ้ปีหนึ่งหลุดสองเที่ยสามเที่ยถือว่าผ่านพ่อ
อืมบ่เป็นหยังดอก นั่นล่ะนั่นล่ะกันยังบอกแตะเบียงต้นแล้วว่ามันเป็นจังซั่นอยู่
ค่ะ
บ่ได้ว่าถือเบิดปีดอกมีพลาดอยู่ แต่ว่ามันพลาดหน่อยคือสิบเที่ยเฮาสิได้เจ็ดมันสิเสียสามมึงสินะ
ค่ะ ค่ะ
ความหมายนั่นน่ะ
โอ้เจ็ดงวดเสียสามนี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วล่ะพ่อแนวทางเนาะ
อืม ก็จังซั่นล่ะอืม
ค่ะ เอามื้อนี้นะคะ เดี๋ยวรอสักครู่คุณพ่อวิไลย่างไปเอาอั่น
อืม
ปากกาอยู่ราชบาลืมไว้เทิงรถ
มื้อนี้ก็สิปล่อยล่างแล้วก็สิให้เลขวิ่งไปจักสองตัวเนาะ
นึกว่าเอา เด็กวิ่งล่างเนาะพ่อเนาะจับคู่นำเลยบ่พ่อ
วิ่งล่างก่อน คู่ที่จับให้คือเก่าจักหกคู่
ค่ะ
เออบัดท่านั้นก็มาค่อยสิมาเน้นให้เด้อ
อ่ะบ่ทันละเน้นเนาะแต่ว่าสิปล่อยเลขวิ่งแล้วก็
อืม ปล่อยไปเบิ่งซะก่อนนี่ไปจับ
จับคู่
เอ่อไปเบิ่งฉลากกินแบ่งลอตเตอรี่เบิ่งซะก่อน
ค่ะ
ว่ามักคู่ใดอืม
ค่ะ
พิจารณาเบิ่งผู้ที่ซื้อสิหากับพิจารณาเอาของมื้อนี้อืมสิวางทุนแบบใดน่ะ
ค่ะ เอาปากกาแดงไว้อยู่พ่อ
<coughs>
อ่ะ
เรียกงวดนี้เฮ็ดง่ายอยู่ดอก
เฮ็ดงานบ่พ่อ
มันบ่มีคลื่นรบกวน
โอ้
คือว่างานละจักสิบจักแปดจักเก้าจักโอ้ยว่าวุ่นวายท้ายสูงไปเลย
อ่ะ
มันก็เลยปวดหัวเฮา
อืม ค่ะ
กระแสมันแห้งเกินโพดมันก็เลยจิตใจบ่อยู่กับตัว
ค่ะ
งวดนี้สบายงวดนี้
อ่ะ
เฮ็ดธรรมศาสตร์เฮาโลด
ค่ะ
เฮ็ดสูตรเฮากับสูตรเฮาตั้งเก่งๆเลยถือกี่ดอกงวดนี้
อ่ะ อ่าเป็นล่างอย่างเดียวแล้วพอเนาะ
ล่างซะกันล่าล่างซะกัน
ค่ะ
ล่างอย่างเดียว
อ่าเดี๋ยวเด้อค่ะเจ้าป่ากำลังเขียนอยู่คุณพ่อวิไลเพิ่งแปลปากกามาให้
โอ้ยงามเลย
งามดีนะพ่อเนาะ
อืมเรียกเป็นตัวออกตัวออก
เห็นว่าเห็นแนวทางอีพ่อแล้วยิ้มไปถาโรด เอฟ ซี งามอยู่
เรียกเป็นตัวออกอยู่ดิ
ค่ะอ่ะวิ่งค่ะพ่อล่างค่ะ
วิ่งล่างเนาะ
ค่ะ
<coughs> เอาหกกับหนึ่งซะไป
หกกับหนึ่งเนาะ
อืม
ห่วยงามเห็นบ่ เอฟ ซียิ้มไปถาโลดนะ
มางาม งามงาม
หกกับหนึ่งแล้วพอเนาะ
งามอีหลี
เห็นแท้
ค่ะ
เห็นแท้หกกับหนึ่ง
ค่ะมันมานำกันบ่พอเล็กวิ่งนี่
มาหนึ่งตัว บ่บ่บ่มา
หกกับหนึ่งไม่มาด้วยกัน
บ่ให้มาบ่ให้มา
อืม
เพราะว่าแตะเก่าเคยมาอยู่บัดบ่ให้มาเลย
ค่ะ
เพราะว่าบ่เข้าแต้ม
โอ
เลยบ่มาแต้มแต้มเจ็ดบ่มี
อืม้
ค่ะ
เอาจัดคู่บ่
จัดค่ะพ่อ
จัดคู่นี่เอาเจ็ดหนึ่งไป
เจ็ดหนึ่งค่ะพ่อ
อืมเจ็ดสอง
เจ็ดสองครับพ่อ
เจ็ดสองค่ะพ่อ
หกสาม
อ่ะหกสามค่ะพ่อ
หกสอง
หกสองค่ะพ่อ
แปดหนึ่ง
แปดหนึ่งค่ะพ่อ
แปดสาม
แปดสามค่ะพ่อ
นี่ล่ะโอ้ยมันคักเนาะ
หกคู่ซ้ำนี่บ่พ่อ
แมนแมนแมน้
โอ
อืม
งามงามงามตัวพ่อ
หอดเมือนมาสิมาเน้นน่ะจักสองคู่
โอ้แต่ว่ามื้อนี้บ่ทันละเน้น
อืม
แมนมือสิมาเอาเลขบนหมดละแล้วเลขบนได้แล้วละเลขวิ่งมันได้แล้วแต่ว่าให้ประกอบคู่มันงามกันจัดอีกกัน
อืม
ครับ
ค่ะ
อืมได้แล้ว
อืม
อยู่เทิงรถนั่นล่ะปากกาแดง
เขาคักคักหมดนี่รับรองเลยเลข
ค่ะ
มื้อนี้วันที่หยังมื้อนี้
อ่าครับ มื้อนี้วันที่
หก
หกบดมือนี่พ่อมือ
หกติ
ค่ะ
ครับพ่อ
โอ้ยบ่ทันมันเหลือหลายอยู่ตัว
เออเหลือหลายอยู่ครับพ่อแต่ว่า เอฟ ซี เพิ่นบางพวกผมมากับสบาย เอฟ ซี โทรนำเลยดิ
เต้เขาเจ้าก็จะ
ว่าเอกครับว่าอู้อยากคือคือนั่นไปตามแนวทางของพ่อเซียนเอเฮแต่ว่าซั่นก็พอดีเลยขึ้นมาพอดี
อืมเขาเจ้าก็จะเห็นเนาะอืม
ค่ะเลขเลขวิ่งเฮาเดี๋ยวพอเน้นบ่บ่หรือว่าเน้นเลย
เลือกวิ่ง
ค่ะ
ครับ
เอาเลยก็ได้เอาตัวออกนานละ
ฟันเลย
หกนี่บ่ค่ะ
อืม
เอาเน้นเลยหก
นั่นละอืม
เด่นไปที่หนึ่งหกเด่นไปที่หกรองหนึ่งว่าสิวางสี่เนาะพ่อโอ้
<laughs>
สับสนแล้วแอดวิไลก็ได้สับสนแล้วที่พออากาศมันร้อนมื้อนี้
มึง <coughs> คุ้มคว้านไว้กันมึงอย่าเอาหัวขึ้นมาตั้งเทิงแล้วนี่ก็ได้
มึงอย่ากลับหัวนะติ
มึงอย่ากลับหัวเด้อ
อา เอฟ ซี แคปหน้าจอนะครับเอาเพราะว่า
ไอ้มึงนิ่งๆแต่เก่ามันวันนิ่ง
อย่าหัวขึ้นมาเด้อว่าซั่นเป็นสั่นบ่พ่อ
ไม่แต่ย่านอยู่ที่ห่างเถอะ
เป็นตาย้านให้ดี
เนาะพ่อ
มันเคยเปลี่ยนไหม
ครับอ่า
ผู้ผู้ใดสิว่า
อืมแม่น
หกกับเก้ามันผู้ใดว่าตัวเดียวกันเว้ยหาลางเที่ยมันก็แม่นอยู่เดะเนาะพ่อเนาะ
อืม คืองวดก่อนเขาวิ่งมันตัดสินใจถึงแล้วเด้หน้ากับหกเขาตัดสินใจขาหกถิ่มมันบ่
ครับ ครับ
ค่ะ
อืมมันเป็นจังซั่นแหละฮะว่าลูกตัดสินใจมัน
อืม อ่า
อืมเฮาคันตัดตัวมันออกออกเนาะพ่อเนาะ
แม่นแม่น
มื้อนี้พอเด่นให้แล้วเด้อ เอฟ ซี เลขวิ่งเด่นไปที่หก
เล่นหกเล่นหก
หนึ่งเป็นตัวรองเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ครับ
กับให้ร้องมันก็บ่ร้องดอกมันก็สิซ้ำๆกันแต่ว่ามันคือคือเลขวิ่งเขาก็ต้องกลมหมดตัวเดียวมันบ่
มันก็ซ้ำๆกัน แม่นครับมันต้อง
มันค่อยเป็นเลขวิ่งมันบ่
อืม
มันต้องมีลูกตัดสินใจ
จ้ะ
แม่น
แต่ว่ามักซ้ำกันนั่นน่ะเนาะพ่อเนาะ
เลขวิ่ง ซ้ำกัน
ครับอ่าแนวทาง
เมีย น้อยเมียใหญ่ก็ซ้ำกัน
เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองหกสามหกสองแปดหนึ่งแปดสามเพราะว่ามือมาเอาชุดบนสิกลมให้นะครับ เอฟ ซี เอาชัดเจน
สิกลมให้สองชุดอยู่ดอก
อืมครับ
คันพิจารณาเลยครับเสียนักชุดหนึ่งสิบอกโอ้มักอยู่เลขงวดนี้มักมักล่างเลย
อ่า มีมีมีส่วนหนึ่งในใจแล้วแม่นบ่พ่อ
มีมีมีอยู่นี่
โอ้ขึ้นมากแห้ง
อืมบ่ทันกล้าเว้าออกไป
แม่นครับ
กันเว้าไปแล้วมันเอาขึ้นยากคนเว้าก็ได้
แม่นครับเอา
ก็เลยว่าท่านเว้า
ครับ
แต่ว่าหกชุดนี่คือออกอยู่แล้วล่าง
มาแน่นอน
ค่ะ
แม่นบาทนี้สำคัญหนึ่งอีกคือห้ามกลับนี่นี่ก็ได้
ตรงตรง
ตรงๆ
แม่นคันบ่มาก็คือจังบ่มาโลด
เอาจังสันนะครับ
ค่ะ
อืมคันเพิ่นมามาดิ
นี่คือ ของพ่อครับ ตรงตรง
ฟันตรงๆไม่ต้องกลับ
แม่น ไม่ต้องกลับ
ครับ
อันที่ซื้อเจ็ดหนึ่งกับเจ็ดหนึ่งอย่าเอาหนึ่งเจ็ดเจ็ดขาด
ค่ะ
บ่ได้เลย
ครับ
เข้าใจเด้อพ่อเนาะ
อืม
คันซื้อคือให้ซื้อตัวตรง
ซื้อตัวตรง
อย่าไปซื้อตัวกลับ
เลขจุ่มนี่นี่คันบ่หาไว้ตั้งมือนี้เป็นต้นไปตัวอีกจักห้าหกมือได้อันนี้นี่แต่บ่ได้
ไม่มีขาย
อืม
บ่มีขายแล้วก็หาบ่ได้พร้อมลอตเตอรี่ก็สิเบิด
อื
เนี่ยอยู่นี่จักสิแม่น
อ๋อ
ม
คู่ใดแล้วมันสิเบิดนี่
นั่นฟังอีพ่อเว้าเด้อครับ
เนี่ยแต่เบิ่งบ่เสีย
เอฟ ซี ฟังคุณพ่อเว้าอย่างคักเฝ้าหาไว้เลย
อืม
อีกสี่หามือไว้ทั้งหน้ามันจะไม่มีขาย
บ่มีขายแล้วก็สิอันพร้อมหรือเต็ม
หาเลยนะมันพ่อเฝ้าหาเนาะ
แม่นแม่นหาหา
อ่าเอา เอฟ ซี ฟังคุณพ่อเว้าชัดเจนนะครับ
ต้อง หาดีๆได้แน่นอนกันหาดี
ครับเอาครับตัวเลขแนวทาง
ตัวได้เรียกเอา
เดี๋ยวมือมาเอาชุดบนเดี๋ยวพ่อกลมให้เน้นๆได้คุณพ่อว่านะครับ เอฟ ซี อ่ารอมาติดตามน้องกัน
สิเสียงอ่าถูกความฝันอีกอยู่
ค่ะ
มึงหามันฝันแม่นเด้หั่งคนบ่มาบัดมื้อนั้นก็เลยบ่ได้แก้
แม่นครับผม
บ่เคยฝันแม่นกับฝันแม่นหากินได้บัดนี้
อื
คือเพียงสั่นให้คนแม่
อืม
มแต่ว่าฝันแล้วมันบ่พอเดี๋ยวนี้
ฝันแล้วฝันแล้ว
อ๋อ
มัน เอาไปมาเลยบ่เคยฝันจักเที่ยก็เกิดฝันนั่นนี่แหม
นั่น
เป็นนักคำนวณมาฝันเอาเลขเอาแฮงดีตัวสนุก
อื
<laughs>
ม
ฝัน ขอแต่ว่าฝันให้มันแม่นเนาะพ่อเนาะ
โอ้ฝันแม่นเด้
ค่ะ
อืมครับ
ฝันกันฝันจนแม่นอีหลีก็จังเป็นตัวคงยงปานงัวเนี่ยอ้าวก็ฝันแม่นแต่มื้อนี้สนุกอ่านี่สนุก
อืม
เนี่ยเนี่ยฝันเนี่ยเกี่ยวรถมันหันแล้วก็มันสิแม่นครับมาเตือนยาม
อืม
อืม
มื้อเช้านี่ รถนั้นมันกินยาอยู่เห็นมันนั่น
ครับ
ค่ะ
อืม
ลากลากตกลงพุ่นไปงมตอบหมอบอยู่เรียกใต้ศูนย์หกสามเพอเวอร์อยู่
อืม
เออ
โอ้ เขาสามตัว
คึดสลางใจ
พ่อหมานบ่นี่ซื้อบ่นี่ศูนย์หกสามนี่
มันบ่มันคนฝันไหมมันบ่มาความฝันก็เลยบ่ซื้อ
โอ้บ่
บัดฝันมาแล้วมันแม่นอีหลีมันเป็นของ
อืม
อืม
จริงบัดนี้
ค่ะ
บัดนี้ตัวที่ได้แม่นมันความฝันก็ได้
แม่นล่ะพ่อแม่นแม่น
ทั้งฝันทั้งเฮ็ดประกอบกันก็สิได้บัดใดแน่สิแม่นมันเลย
อืม
อืม
ครับแม่นแม่นเอาครับ
เอาพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ
พิจารณาเบิ่งเอา
ครับ
แนวทางนะคะ มีเขามีหลุดใส่ดุลพินิจในการรับชมค่ะ
ครับ
มักชอบเพราะติดตามกันค่ะบ่มักปล่อยผ่านได้เลยนะคะเนาะ
แต่ว่าก็ดีใจจังนึงว่า คือเลขเขามันมาหลุดแต่ต้นปีแล้ว
ค่ะ
เอาอย่างเดียวบัดนี้
บานนี้ไม่จะเอาจะแห้งย่านอยู่ว่าสิหลุดงวดใดเนาะว่าซั่น
อ่าให้หลุดเลย
มันหลุดแล้วบัดนี้
มันหลุดแล้ว
ใจดีไว้เลยบัด
คนละบ้องประมาณนี้กันเว้าก็คือจังเว้านี่เนาะประมาณใดอยู่ดอกประมาณเจ็ดเที่ย
แม่นบ่พ่อ
ก็มันสิหลุดอีกเด้
อืม เอา
อืมเจ็ดงวดมันต่อไป
อืม
เอา
ให้นับถาเลย
ให้นับถ่าเลย แต่ไม่หลุดแท้
อืม มีหลุดแท้แต่ว่า
เออ
มันสิเดินยาวก่อน
เจ็ดงวด
มันสิเรียนยาวก่อน
ค่ะ
ที่แม่นงวดใดกับบ่รู้จักคือกัน
อืมค่ะ
อืมนี่ล่ะ
ครับเอา
แต่ว่าเราต้องปล่อยให้มันเดินยาวไปก่อน
มันสิถ้าหลุดงวดเขาจะจังๆสังเกตเบิ่ง
แม่นอยู่ค่ะพ่อ
อืม
เอ้ยอีหยังคือกันเด้อ
งวดเมื่อกี้อัดคักเนาะพ่อเนาะเจ็ดสองเจ็ดสามเนาะ
เออบัดเจ้าอีหลีเป็นเลยโอ้ยหากินได้ซั่นดอก
เป็นหก มาเป็นหกสามบัดนี้แม่นเนาะพ่อเนาะ
มันเด็ดเล่นๆแล้วเข้าเข้า
ครับ
อืม
มันน่าสิแม่นมันเด้อว่าซั่น
ค่ะ
หลายอาดลาดอืม
อ่ะ ครับ สุดท้ายนี้ก็ขอกราบขอบคุญขอบคุณคุณพ่อเซียนเอเฮนะครับเอฟ
อืม นั่นละ
ซี ก็รอคอยกันหลายมื้อนี้มาตามให้แล้ว ให้โชคให้หมานคือเก่าเนาะพ่อเนาะ
ค่ะ
อืมอืมอืม
ขอบคุณหลายๆพ่อครับที่แบ่งปัน
ค่ะ
อ่าอ่าอ่า
แนวทางครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณขอบคุณ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณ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 